งวดนี้มาเต็ม ชัดๆ เลขอ่างน้ำมนต์ หลวงปู่สุด อาตี๋สำเภาทอง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ต่อเนื่องกันอีกแนวทางแบบรัวๆเลยนะคะ สำหรับใครที่รอเลขอ่างน้ำมนต์สุดแม่นของอาตี๋สำเภาทอง และหลวงปู่สุด งวดนี้ชัดๆมาเต็มค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ตามชุดเลขอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง และของหลวงปู่สุด ณ วัดใหม่สี่หมื่น อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ในแต่ละงวดที่ป้าป๊ะได้ลงคลิปให้ ก็พอที่จะทราบว่าเรื่องความแม่นและความตรง เลขในอ่างน้ำมนต์ทั้งสองก็ไม่แพ้ใครค่ะ เพราะจากผลงานที่ผ่านมา บางงวดเข้าทั้งสองตัวและสามตัว มีน้อยครั้งมากที่เข้าเพียงเลขตัวเดียว และที่สำคัญบางงวดเลขที่เกาะกลุ่มกันยังไปตรงกับชุดเลขสามตัวตรงอีกด้วยค่ะ และจากข่าวคราวล่าสุดสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้ ชุดเลขในอ่างน้ำมนต์ทั้งสองของอาตี๋สำเภาทอง และของหลวงปู่สุดก็ได้มีการเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาส่องมาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยชุดแรกจะเป็นเลขในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง ซึ่งสำหรับงวดนี้ป้าป๊ะก็นำรูปเลขในอ่างน้ำมนต์มาให้ดูกันถึงสามชุด ที่ถ่ายณวันเวลาที่ต่างกัน แต่เป็นชุดเลขสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนค่ะ งวดนี้เลขในอ่างน้ำมนต์ก็ยังคงชัดเจนเหมือนเดิมคือ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ แปด และถ้าสังเกตดีๆทั้งสามภาพ เลขเกาะกลุ่มกันสวยมากค่ะ เพื่อนๆก็ลองส่องกันดู ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ที่ป้าป๊ะเห็นชัดๆเลยจากทั้งสามรูป เลข แปดสาม อยู่ติดกันทั้งสามรูปเลยค่ะ ก็อย่างว่าแหละค่ะ ของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและวาสนาของแต่ละท่านด้วย ต่อกันอีกชุดเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นเลขอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ที่อยู่บริเวณด้านหลังขององค์รูปเหมือนของอาตี๋สำเภาทอง งวดนี้ป้าป๊ะก็นำรูปมาฝากสองชุดสวยๆ ที่ถ่ายณวันเวลาที่ต่างกัน แต่เป็นชุดเลขสำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้เหมือนกัน ซึ่งก็ลอยเด่นสวยๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปด หก หรือ เก้า และถ้าสังเกตดีๆในรูปแรก เลขสองตัวเกาะกลุ่มกันสวยๆ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดแปด ห้าสอง หกหนึ่ง หรือ เก้าหนึ่ง ส่วนอีกรูปเลขเรียงตัวกันสวยๆ หก ตัวครบชุดคือ หนึ่ง ห้า สอง แปด เจ็ด เก้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ เก้า กับ หก คือตัวเดียวกัน สวยๆแบบนี้หารางวัลที่หนึ่งไว้สักใบ เผื่อมีดวงค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะ ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ